อ่ะส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาทนะฮะ
อืม
แม่ค้าคนนี้เขาฉุนครับไม่ตรงปกไม่ตรงปก ดูฮะว่าเขาทำยังไงครับ
นี่นี่นี่ฉีกเลย
ฉีกเลยเหรอครับเนี่ย
ฉีกเลยทำให้กี่ริ้วเลย
เอาผ้าขี้ริ้วเลยอ่า
นี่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 
เอ อ
นี่เดี๋ยวให้ให้ที่ร้านเลยเนี่ยเนาะ
อ่าคุณพิรมนะครับอายุห้าสิบหกปีเป็นแม่ค้าในโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทนะครับฉีกเลยฮะ
อืม
ฉีกทั้งฉีกทั้งตัดเสื้อนะครับเอามาทำผ้าขี้ริ้วเลยครับเขาสั่งเสื้อมาจากร้านค้าออนไลน์ออนไลน์นะครับแต่เมื่อเปิดสินค้าออกมาดูปรากฏว่าสิ่งที่สั่ง กับสิ่งที่ได้มันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยคือไม่ตรงปกอย่างแรงนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้สั่งซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเป็นเสื้อลายจุดสามตัวประกอบไปด้วยสีเขียวสีชมพูและสีขาว
อืม
ราคารวมอยู่ที่สามร้อยบาทก็คือตัวละร้อยบาท
ค่ะ
เมื่อได้รับสินค้าพบว่านอกจากไม่เหมือนแล้ว
เออ
ยังเป็นเสื้อคนละประเภทอีก
อืม
เสื้อคอวีสีขาวเขาไม่ได้สั่ง
ค่ะ
เสื้อคอจีนสีครีมเขาไม่ได้สั่ง
อืม
เสื้อแขนยาวสีดำเขาก็ไม่ได้สั่ง
นั่นน่ะสิ
ฮะแล้วแต่ละตัวมาไซส์ก็ไม่เท่ากันอีกขนาดก็ไม่เท่ากันอีก
ค่ะ
บางตัวนี่เล็กขนาดสำหรับเด็กใส่ครับ
อืม
ไม่ใช่แล้วนะฮะไปดูครับ
ใส่ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง เป็นเสื้อเสื้อเก่าอะค่ะเสื้อมือสอง
เมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้ทำอะไรเห็น
ตัดเป็นผ้ากีริ้วไปเลยค่ะ
เอาผ้าคีริ้วไปซะเลย
เอาผ้ากีริ้วเลย
อืมคือโมโหจัด
โมโห
นี่แหละด้วยความโมโหบอกว่าเนี่ยตัดเลย ฉีกเลยเอาไปทำเป็นผ้าคีริ้วเลย แล้วอยากจะให้เรื่องราวของตัวเองนะคะ เป็นอุทาหรณ์กับคนที่สั่งสินค้าออนไลน์ ต้องตรวจสอบความน่าเชื่อถือของร้านค้าให้ดีนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะถูกหลอกเหมือนกับชา